เชฟ เอว26อก35หน้าผากน้อง มองลงหาคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่ เชฟเสด็จเดอ เซ็กซี่หน้าสูหน้าสีหน้าดูหน้าดีที่โต เชฟป้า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 ไม่ลั่นไม่ลั่นนะเรานะรอ รีบมาสู่ขอ เพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชายชอบยิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากน้อง มองลงผ่านคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เชฟเสด็จเดอ เซ็กซี่หน้าสูหน้าสีหน้าดูหน้าดีที่ก็ เชฟป้าป้าป้า ไม่ลั่นไม่ลั่นนะเรานะรอ รีบมาสู่ขอ เพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ เพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟป้า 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 เชฟป้า
รอบโชว์รอบที่สองในผลงานเพลงใหญ่แรงจ้า
ยายแหลมในตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ว่ายังจะพอดี พอหัวตรงแต่งองค์ยืนกรายสักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดีพอลมหนาวว่าพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรัง ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังอย่าเล่าความหลังยังจำแค่สูตร ทำเก็บกำมาดี ทุกคนละต้องมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดี ก็ยังชายาสายก็ดีได้จังหวะนี้ได้ขึ้นละดีกันมา โอ้
ขอบคุณครับนะจบกันไปนะฮะรอบโชว์นะครับ2รอบ2ผลงานเพลงนะครับผมกระชับกระชับกันด้วยนะครับขอบคุณโดนหน้าเวทีนะฮะแล้วก็รางวัลออนไลน์ทุกช่องทางกันเลยนะครับผมที่ส่งให้กับน้องๆ4คณะ4เวทีในค่ำคืนนี้นะครับผมว่าจะเป็นน้องวุ้นนภาพรนะครับเพชรน้องใหม่นะครับผมรุ่งนภาเมืองเพชรนะฮะแล้วก็เพชรโสภาดาวดวงใจกันด้วยนะครับคืนนี้4คณะ4เวทีนะครับสวยสดงดงามเลยนะฮะต้องขอบคุณกันด้วยนะครับแล้วขอบคุณรองบอยกันด้วยนะครับที่วันนี้สนับสนุนมาอีกหนึ่งคณะนะครับผมคือของ เพชรน้องใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณ ลุงมันด้วยนะครับผมที่สนับสนุนมาอีกหนึ่งคณะด้วยแล้วกันนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะฮะของงานประจำปีปิดทองวัดชมพูพลกันด้วยนะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้ปิดทองนะฮะรีบไปปิดทองกันซะก่อนนะครับเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีนะครับ ให้ได้มีกินมีใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปกันด้วยนะฮะแล้วก็ตรุษจีนปีหน้าก็มาปิดทองกันใหม่ได้นะครับผม พออีกวัน364วันนะครับ ก็มาปิดทองกันใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะก็ฝากคณะกรรมการกันไว้ด้วยนะฮะฝากพวกเราแจ๊สมินไว้อีกสักหนึ่งปีแล้วกันนะฮะปีหน้าจะได้กลับมารับใช้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายภาพที่ระลึกกันก่อนนะครับวันนี้ความสวยสดงดงามนะครับ ของน้องสี่คณะสี่เวทีนะขอบคุณ รางวัลทุกช่องทางกันเลยนะครับด้านหน้าเวทีก็ดีนะครับออนไลน์ก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเป็นรอบบัตรเหมาใช่ไหมพี่หมอ นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปสลับสับเปลี่ยนเป็นรอบของบัตรเหมากันบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่หมอได้ประกาศรายนามบัตรเหมาต่อไปกันด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวให้พี่หมอได้ประกาศรายนามนะฮะรอบบัตรเหมาด้วยนะครับ โถเก็บเองจำไม่ได้
เป็นงูให้ช็อกตายเลยเนี่ย
ของใครเอ่ยพี่หมอ
บัตรเหมาของคุณเล็กนะครับผมภาพยนตร์นะครับผมขอเพลงกันมา2ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็จากพี่เรืองนะครับผม FC น้องมิ้นนะครับคณะน้องโบนภาพรนะครับผมจำนวน4ใบ
ครับ
แล้วก็จากบริษัทรักสิกานะครับผมจำนวน8ใบด้วยกันนะครับในรอบนี้นะครับ ถูกแล้ว8ใบด้วยกันนะครับ
นะครับเดี๋ยวรอบนี้นะเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนไปรอบของร่วมสมัยกันบ้างแล้วกันนะครับผมเอาใจทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะจ๊ะรอบนี้รอบร่วมสมัยอยากสนุกโยกย้ายต่อเนื่องจ้า เยอะรอบบัตรเหมากันด้วยแล้วกันนะ
เสียงคนลือก็เล่นเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีจะตั้งหนอมออีหยังก็พากันเมาไป
คนโสดอยู่ไหนคนโสดอยู่ไหน ด้วยกันเดินช่วงนี้
เธอกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าคนนั้นก็พูดเรื่องเกินไปถึงนอนระบบคือของดวงใจ
อยู่กับฉันไม่เคยให้เสียใจเลยไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนเธอรับไม่ได้แต่มันมีปัญญาทำให้เธอสบายได้เธอแล้วก็เปิดแดดได้เธอเดินดูแดดแปดโมง
สิทธิ์นะครับ ที่จะทำการทอดพระป่าสามัคคีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านญาณสิทธิ์มาร่วม ทอดพระป่าสามัคคีครับ
ไม่เลยก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนที่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่ข้าคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปที่ก็นอนแล้วบอกคือของดวงใจ
ท่านกองบริการ สถานที่ได้เลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาพระคุณเจ้า
เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคนที่รู้ผมไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูมาดูว่าใจเข้ามานั่งนอนเลยส่งมาใส่ฉันออกไปก่อนบอกคนนี้ไปทิ้งฉันแน่นอนบอกเงินทองมีค่าความรักพี่ฉันทนทำไมไปได้รักเก็บเงินหมดก็จะเห็นค่าความรักเธอไม่รอพี่เสียใจนะไม่ชอบฟังแรปชอบฟังรับโอ้ไม่มาคำนี้ไม่มีใหม่ได้เธอแล้วก็เปิดแอบได้ที่เดินดูได้แปดโมง ก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่ข้าคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปที่ก็นอน
โยกไปโยกไป
เดี๋ยวขอเชิญญาณสิทธิ์มาร่วมทอดพระป่ากันนะครับ อาจารย์ไพฑูรย์ ขอใจแก้วขอเชิญร่วมเลยนะครับ
ไม่ก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนที่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่ข้าคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปที่ก็นอนแล้วบอกคือของดวงใจ
ก็ขอเชิญนะครับ สามท่านนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคุณจิตรินเมืองสมบัติ อดีตกำนันศักดิ์ศรีราชประสิทธิ์คุณจรินโพภูล
เขาน่าจะ
นะครับ
ทำนองไม่ว่าฉันไม่รักก็เลยเอาเขามาเทียง
เชิญจุดธูปเทียนเลยครับ อดีตกำนันศักดิ์ศรีราชประสิทธิ์คุณจรินโพภูล
แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้ก็หลอกให้ฉันนั้นเปิดประตู
คุณจิตรินเมืองสมบัติจุดธูปเทียนเลยครับ
หัวใจเข้ามานั่งนอนเลยส่งมันใจจะออกไปก่อนแล้วฉันแล้วก็เปิดแอร์และตัวยืนดูแดดยังแปดมองเลิกกับฉันไป
สามท่านนะครับคุณจรินด้วยเจ๊เดี่ยวด้วย เจ๊เดี่ยว
ไม่ก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนที่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่ข้าคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปที่ก็นอนแล้วคือของดวงใจ
มาเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเองสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ ถ้าคนนั้นก็ตัวเตือนกันไปคนนอนบอกคือคำดวงใจ
สาวโสดสาวโสดอยู่ ไหนจ้าขอดูมือสาวโสดหน่อยเร็ว โอ้ย เอวมาเอวมาจ้าช่วงนี้ Let's go. ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งการใบชายแรงลมกลิ่นดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาผมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวบ้าวไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวยเกินใคร ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วเขาสู้หรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมบอกว่าซื้อบอกว่าสมที่อยากไปลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่อารมณ์ลงใจเพราะมันว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นน้องไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งการใบชายแรงลมกลิ่นดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า ยกไว้สายไปครับ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วเขาส่งหรือไทยเขาไม่ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมบอกว่าชื่นบอกว่าชมไม่อยากไปลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่อารมณ์คงไทยเขาไม่ว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นน้ำดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันชวนใจแต่กิ่งการใบชายแรงลมกลิ่นดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า อยากมีแฟนส่งเสียงหน่อยได้ไหม โอ้ย 1 2 3 4.
ก็ เมียน้อย
เมียน้อย
ส่วนเราแค่ตัวปลอม สุดท้ายก็ต้องยอมจำ
ฉันได้ตัวเขาได้ใจเขาไม่ต้องไปฉันไม่กลัวตาตามัวเพราะกลัวเสียเธอไป แต่ฉันได้บอกเขาได้ใจเขาได้บอกส่วนฉันไม่ไหวเสียเธอไป เพราะเธอไม่รักไปกลัว
ก็ คือ เมียน้อย ยอมเธอ คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
เด็กวัดอยู่ไหนเด็กวัดอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเว้ย สองมือคนสอบสองมือคนสอบอยู่ไหนวะ โยกไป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 
เสียงใจฟ้าแข็งแรงมือก็มึงไม่กล้ากูบอกว่าเป็นการเชิญว่ามึงตั้งใจฟังเราฝากกันนิ่งกูจะวิ่งมาก่อนถึงเวลาซิ่งก็วิ่งมาบอกพอเจอวิ่งก็วิ่งไปก่อนถ้ามึงยังซิ่งก็วิ่งไปก่อนนั่นนี่คือชาติของสัตว์โอเคกูนั่งมองแต่กูมีคำแพ้แรงกว่ากูทำให้ชาติของสัตว์กูมีวันลืมกูจากไหนและกูต้องพยายามไปไหนกูคนเดียวคงไม่ไหวนั่นนี่คือชาติของที่ออกพื้นและกูลงไปสัตว์เป็นสิ่งกำจัดแต่ผมไม่ขับและผมไม่ไหวให้ครับ และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากเป็นจัดผมใส่กระจับผมใส่กระจับเอาปืนจริงยาไอ้สัส เกิดกูดีก็ใช่ดาวแต่กูมีมึงอยู่กูดาวก็ใช่ดี ทุกประเด็นก็เป็นฟ้าที่ของแม่อีดาวให้มึงได้ยินแต่นี่ก็เสียงจะเด็กว่าเสียงเพิ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดและเวลากูไม่เก่งนักก็แพ้แน่สัตว์กูไม่เก่งนัก
อีกี้เป็นสกอยไม่กลับผู้บ่อยผู้พาเหลือเกินอีกี้ชอบไปสกอยแล้วแต่ผู้บ่อยผู้ไม่เวิร์แม้แต่มองต้องตัวนี้อยากเป็นนี้ที่เปลี่ยนไปเป็นเกินแต่ต้องเป็นหนูดีแต่หัวต้องโซโซ
แล้วเพื่อนกูลงแรงสัตว์ไม่ใช่กระจับแต่ผมไม่ขับแล้วคุณแม่ไม่ให้ครับ แล้วเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแห้งจัดผมใส่กระจับผมใส่กระจับเอาเพื่อนกินยาไอ้สัส
อีกี้เป็นสกอยไม่กลับผู้บ่อยผู้พาเหลือเกินอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เป็นผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กแต่แม้มองต้องตัวนี้อยากเป็นนี้ที่เปลี่ยนไปเป็นเกินแต่ต้องเธออยู่ดีแต่หัวต้องโซโซ
ขอบคุณครับ
จบกัน ไปนะฮะอีกหนึ่งช่วงความสนุกสนานกันด้วยนะครับในรูปแบบของร่วมสมัยกันด้วยนะครับผมเอาใจทุกเพศทุกวัยทุกยุคทุกสมัยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ยาติกาทั้งหลาย
สวัสดีก็ให้ลงพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่าด้านล่างกันก่อนนะครับผม
และสิ่ง
นะครับท่านไหนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วกับที่มานางรำนะครับก็ส่งให้พวกเราได้เลยนะครับเราจะได้ประกาศให้หมดในค่ำคืนนี้นะครับ
ทุกที่ทาง
แล้วก็เมื่อสักครู่นะคณะกรรมการบอกว่าท่านไหนที่ขึ้นมาร่วมสนุกด้านบนนะครับผมห้ามนั่งเก้าอี้นางรำนะครับผมถ้าขึ้นมาร่วมสนุกก็เต้นให้เต็มที่ได้เลยนะฮะแต่ความร่วมมือห้ามนั่งเก้าอี้นางรำทุกคณะเลยนะครับเพราะว่าบางทีเขามีทรัพย์สินในกระเป๋ามันอาจจะเสียหายหรือสูญหายได้นะครับก็ขอความร่วมมือกันด้วยนะครับผมขึ้นมาร่วมสนุกกันอย่างเดียวพอนะครับไม่ต้องมานั่งเก้าอี้ที่นางรำนะครับ น่าจะทราบตรงกันด้วยแล้วกันนะขอบคุณด้วยนะครับ ลงไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ได้แล้วกันนะฮะมีรอบบัตรธรรมดานะฮะแล้วก็รอบบัตรเหมานะฮะแล้วก็มีบัตรแข็งกันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ มีช่องทางให้ร่วมทำบุญหลายช่องทางกันเลยนะครับ